The Nova Symposium 2024 ขับเคลื่อนไทยสู่ Net Zero Carbon รวมผู้เชี่ยวชาญถ่ายทอดองค์ความรู้ เรียกได้ว่าในภาวะที่โลกร้อนมากขึ้นค่ะ การหันมาใช้พลังงานทางเลือกที่ไม่ทำลายสิ่งแวดล้อม ถือเป็นตัวช่วยในการลดภาวะโลกร้อนได้ค่ะ โดยล่าสุดได้จัดให้มีการเปิดงาน The Nova Symposium 2024 ภายใต้คอนเซปต์ The Net Zero Carbon Transition ค่ะ โดยภายในงานได้รับเกียรติจากดรพิรุณไสยสิทธิพานิชอธิบดีกรมการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศและสิ่งแวดล้อม เป็นประธานในพิธีเปิดงานค่ะ พร้อมด้วยดรเกชาธีระโกเมน ประธานกรรมการกลุ่มบริษัท EEC Engineering Network จำกัด ซึ่งงานนี้ค่ะจะเป็นการรวมตัวกันของเหล่าบรรดาผู้เชี่ยวชาญในด้านพลังงานสะอาด ที่จะมาร่วมถ่ายทอดองค์ความรู้มุมมองใหม่ๆ ภายในงานได้จัดให้มีการแสดงนวัตกรรมและเทคโนโลยีกว่า 17 บูธ รวมถึง One Stop Carbon Expert ซึ่งเป็นความร่วมมือกันระหว่าง EEC Academy และสำนักงานบริหารและพัฒนาองค์ความรู้องค์การมหาชน โดยคาดว่าตลอดการจัดงานจะมีผู้เข้าร่วมงานไม่ต่ำกว่า 1,000 คน โดยตั้งเป้าสู่การปลดปล่อยคาร์บอนในปี 2050 ซึ่งงาน The Nova Symposium 2024 จะเป็นการรวมตัวกันของ Key Player ให้ได้มา connect กันค่ะ และนำไปสู่การปฏิบัติจริงที่เป็นรูปธรรมในอนาคตกันค่ะ
เรื่องของ climate change เรื่องการเปลี่ยนแปลงภูมิอากาศเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญในระดับโลกนะครับไม่ใช่ในระดับประเทศ แล้ว ทำคนเดียวไม่ได้ หรือว่าภาครัฐทำคนเดียวก็ไม่ได้ เอกชนทำคนเดียวก็ไม่ได้ เพราะฉะนั้นโนวาเนี่ยเราก็ถือว่าเราก็อาสามาเป็นตัวแทนของผู้ที่ เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ทั้งหมด ให้มารวมตัวกัน เพราะเรื่องนี้เราต้องใช้เป็นการรวมพลังนะครับ ทั้งภาครัฐทั้งภาคเอกชน มันจึงจะประสบความสำเร็จครับ เพราะเรื่องนี้เป็นเรื่องที่มีความท้าทายเป็นอย่างมากเลยครับครับ ในฐานะของ โนวาที่โดย EEC Academy เนี่ยจริงๆเราเนี่ยเหมือนกับเป็นตัวแทนของผู้ที่ประกอบวิชาชีพทางด้านนี้ ซึ่งเรานำเสนอเรื่องนวัตกรรม ในงาน Nova Expo เนี่ยก็เป็นการที่นำนวัตกรรมที่คิดว่าจะเป็นทางเลือกที่เป็น solution ที่จะมาตอบโจทย์ต่างๆ เหล่านี้ได้ การจัด symposium ครั้งนี้เนี่ยก็เป็นการจัด symposium ในระดับ international เพื่อทำให้ทุกคนได้มีโอกาสเขาเรียกว่า reach หรือเข้าถึงนวัตกรรมต่างๆ ที่เอาไปใช้งานได้จริงครับ จริงๆ มันมีเรื่องใหม่ๆ หลายเรื่องนะครับ ที่นำเสนออาจจะพูดในที่นี้ไม่หมด แต่ว่าก็อยากจะเรียนว่ายังมีนวัตกรรมหลายอย่างที่ท่านอาจจะไม่ได้เห็น เพราะฉะนั้นในงานของโนวาไม่ว่าจะ symposium ครั้งนี้ หรือว่า Expo ที่จะจัดขึ้นเนี่ย ท่านจะได้มีโอกาสได้เห็น แล้วก็มีการนำเสนอ เทคโนโลยีต่างๆ ที่จะเป็นประโยชน์ที่เป็นนวัตกรรมที่นำไปสู่การปลดปล่อยคาร์บอนที่น้อยลงครับ
ครับจริงๆตอนนี้ก็ประเทศไทยก็มี เป้าหมายที่ชัดเจนนะครับทั้งในเรื่องการลดก๊าซเรือนกระจกระยะสั้นปี 2030 นะครับความเป็นกลางทางคาร์บอนในปี 2050 แล้วก็การปล่อยก๊าซเรือนกระจกที่เป็นศูนย์ในปี 2065 ด้วยนะครับเพียงแต่ว่าโฟกัสสำคัญตอนนี้ก็คือทำอย่างไรให้เป้าหมายระยะสั้นปี 2030 เนี่ยสามารถบรรลุผลได้นะครับวันนี้เราก็ได้มีแผนปฏิบัติการรองรับเรียบร้อยแล้ว ซึ่งครอบคลุมในทุกสาขาไม่ว่าจะเป็นพลังงานขนส่งอุตสาหกรรมเกษตร หรือแม้กระทั่งของเสียนะครับแล้วก็ซึ่งก็เชื่อมโยงมาถึงการทำงานของการจัด symposium นะครับของ Nova Community โดย EEC ร่วมกับ ASHRAE Thailand ด้วยนะครับว่าเราจะทำยังไงที่เราจะ decarbonize หรือลดก๊าซเรือนกระจกในภาคของอาคารอสังหาริมทรัพย์นะครับไม่ว่าจะเป็นอาคารบ้านเรือนที่อยู่อาศัย หรือแม้กระทั่งอาคารที่เป็นอาคารพาณิชย์ก็ตามนะครับเพราะว่าเมื่อเราดูฟุตปรินท์ของการปล่อยคาร์บอนเนี่ยก็ถือว่าอาจจะเป็นสัดส่วนถึง 15% เลยนะครับในการปล่อยก๊าซเรือนกระจกของทั้งประเทศนะครับไม่ว่าจะเป็นการจำกัดสิทธิ์การปล่อยคาร์บอนของ ภาคอุตสาหกรรมบางประเภท อันนี้ไม่ใช่คาร์บอนเครดิตนะครับเป็นการจำกัดสิทธิ์ก็คือการลดที่ภาคอุตสาหกรรมเลยนะครับแล้วก็มีการใช้ภาษีคาร์บอนนะครับแล้วก็อาจจะรวมถึงการที่จะส่งเสริมคาร์บอนเครดิตบางประเภทนะครับให้เข้ามาเชื่อมโยงกับ การจำกัดสิทธิ์การปล่อยคาร์บอนของภาคอุตสาหกรรมด้วยนะครับอันนี้ก็จะเป็นกลไกในภาพรวมที่จะสามารถส่งเงินเข้าไปในกองทุนภูมิอากาศนะครับซึ่งกองทุนนี้ก็จะมีเม็ดเงินที่กลับไปย้อนกลับไปที่เรียกว่า revenue recycling ให้กับ SME นะครับในการเปลี่ยนผ่านธุรกิจ แล้วก็ให้กับพี่น้องประชาชนที่สามารถเอาไปสร้างภูมิคุ้มกันต่อผลกระทบจากอุณหภูมิที่สูงขึ้น หรือแม้กระทั่งภัยชนิดอื่นที่เกี่ยวข้องกับการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศด้วย วันนี้เนี่ยเราจะแก้ปัญหาในเรื่องของการลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกในภาคของอาคาร construction อย่างไร มันก็ต้องใช้นวัตกรรมใหม่ๆเข้ามานะครับเพราะเรารู้อยู่แล้วว่าอาคารเนี่ยคือใช้ไฟ ใช้เรื่องของการทำความเย็นนะครับต่างๆ การเกิดของเสียเราก็เอาเทคโนโลยีใหม่ๆที่ถูกคิดค้นมาเนี่ยก็มา apply ใช้ได้ แล้วก็เป็นการสร้างการรับรู้ด้วยนะครับว่าเดี๋ยวนี้เรามีเทคโนโลยีที่ถูกพัฒนาขึ้นมา แล้วสามารถเอามาใช้นะครับในการที่จะส่งเสริมการรักพลังงานนะครับหรือแม้กระทั่งการทำความเย็นในอาคารที่มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น เท่านี้ก็จะสามารถลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกใน sector ของอาคารนะครับได้มากพอสมควรเลยทีเดียวนะครับ